ปัจจุบันมันมีเงื่อนไขที่ที่ควรจะต้อง ต้องดูเป็นพิเศษเนี่ยสองสามเรื่อง เรื่องเรื่องที่หนึ่งก็คือฝนที่เป็นลักษณะฝนตกอยู่กับที่อ่ะ แล้วในปริมาณเกินร้อยมิล ซึ่งเราเจอมาแล้วนะและเมืองใหญ่ๆเจอแบบเนี้ยนะครับเจอกันทั่วๆเลยอันนี้คือรูปแบบฝนที่มันเปลี่ยนจากเดิมเนาะในรอบสิบ ถ้าย้อนไปเนี่ยสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากท่วมใหญ่ที่มามาแบบไม่รู้ว่ากี่ปีครั้งก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันจะมีรูปแบบฝนที่แบบนี้ครับคือตกตกแช่อยู่กับที่ในปริมาณเกินระดับร้อยมิลเนี่ยนะครับสองสามชั่วโมงแล้วท่วมเลยแล้วมันอาจจะตกเฉพาะจุดด้วยมันไม่ได้ตกกระจายอะไรเงี้ยฝนแบบนี้มันมันเป็นฝนฟ้าคะนองตามฤดูกาลเนี่ยซึ่งลักษณะแบบนี้ครับอันนี้คือสิ่งที่เราเรายังเจอกับดักการแก้ปัญหาอยู่นะเพราะว่าเขาบอกว่าท่วมแล้วปั๊บมันรอระบายอ่ะเพราะยังไงก็ระบายไม่ทันระบบระบบคูระบบระบายน้ำเราอ่ะมันรองรับมาตรฐานมันรับน้ำได้ประมาณหกสิบถึงแปดสิบมิลมั้งผมจำตัวเลขไม่ได้เนาะ
อืม อืม อืม
ซึ่งไอเนี้ยถามว่าจะแก้ยังไงมันต้องรื้อระบบเรื้อทั้งเมืองอ่ะ <laughs> แล้วถามว่าแล้วมาตรฐานจะเอาแค่ไหนรับน้ำได้กี่มิลต่อชั่วโมงหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยครับอันนี้มันก็เลยนี่เป็นเรื่องที่หนึ่งที่ที่ผมว่าเราเรายังไงหนีไม่พ้นเรื่องนี้แน่บวกกับเวลาเราเราสร้างบ้านเราทำถนนเนี่ยโดยเฉพาะถนนเนี่ยแหละครับถ้าไม่ได้มีการทำผังน้ำไว้ก่อนนะมันจะเจอปัญหาเรื่องนี้ครับอย่างล่าสุดควนลังอย่างเงี้ยชัดเจนเลยเมื่อก่อนน้ำไม่ท่วมมันไหลไหลทะลุกันได้เนี่ยแต่พอถนนใหญ่มามาขวางปั๊บปรากฏว่าชุมชน
ค่ะ
มีอยู่แถวหัวหัวนอนวัดกลางเนี่ยแถวแถวตรงนั้นน่ะนะครับก็จะท่วมทันทีเลยเพราะว่าน้ำมันไม่มีที่ไปอะไรเงี้ยครับอ่านี่ยกตัวอย่างว่าว่าเพราะการเปลี่ยนแปลงตัวการใช้ประโยชน์ที่ดินตรงเนี้ยครับเราถมเราสร้างอะไรก็แล้วแต่เราเริ่มจากการถมที่ก่อนแน่นอนสร้างหมู่บ้านสร้างอ่า
อืม อืม
ห้างร้านสร้างอ่าปั๊มสร้างอะไรก็แล้วแต่ทุกคนก็จะเริ่มด้วยการถมที่พอถมที่ปั๊บเนี่ยเราเปลี่ยนทางน้ำเราอาจจะไปขวางทางน้ำด้วยแล้วก็มันทำให้ทางน้ำมันเปลี่ยนจากเดิมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนี้พอเป็นอย่างนี้ครับพอฝนที่ตกลงมาในปริมาณมากในพื้นที่นั้นๆเนี่ยมันระบายไม่ทัน ตรงนี้อันเนี้ยเรื่องที่หนึ่งที่ที่ผมคิดว่า เนี่ยเราเจอแน่เรื่องที่สองก็คือเงื่อนไขที่เป็นพายุระดับแบบ depression อย่างเงี้ยครับไม่ต้องพูดถึงพายุโซนร้อนหรืออ่าเป็นยกระดับเป็นเป็นที่มากกว่านั้นอะไรเงี้ยซึ่งกรณีอย่างเงี้ยท่วมแน่ เพราะว่าหนีไม่พ้นครับมันมันปริมาณน้ำที่มามันมหาศาลมาก ทีนี้สองเงื่อนไขเนี่ยเราป้องกันเชิงวิศวกรรมยังไงก็เอาไม่อยู่ อันนี้นะครับ
อืม
ส่วนที่เหลือเนี่ยผมแค่
ค่ะ
ถ้าพูดเฉพาะหาดใหญ่เนาะระบบที่มีอยู่อ่ะมันก็มีข้อดีในแง่การป้องกันระยะสั้นป้องกันเฉพาะหน้าเหมือนที่บอกว่าก็ช่วยปกป้องพื้นที่เศรษฐกิจเพราะฉะนั้นฝนแบบกรณีที่ตกกันอยู่เนี่ยอ่ามันก็รอ รอระบายอ่าก็ได้รับผลกระทบในรูปแบบที่หนึ่งไปส่วนที่เหลือก็ขึ้นกับพื้นที่นั้นแหละว่าใครจะโดนบ้างเพราะว่าเราคาดเดายากเหมือนกันว่าฝนจะไปตกอยู่ตรงไหนแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยมันมีความสูงต่ำของพื้นที่ยังไงด้วยและมีการเปลี่ยนแปลงตัวระบบตรงนั้นน่ะแล้วการบวกกับการบริหารจัดการน้ำในช่วงสถานการณ์ตรงนั้นน่ะของทีมงานที่เกี่ยวข้องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยมันก็ดูกันสองสามเงื่อนไขเนี่ยครับอย่างอย่างของเราเนี่ยเมื่อก่อนก็จะแถวหน้าวิทยาลัยเทคนิคซึ่งปัจจุบันมันแก้ไปได้แล้ว
แก้ไปได้แล้วค่ะ
แต่ตอนนี้กลายเป็น <laughs> มีจุดใหม่แทนที่อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็จะไล่เก็บเป็นทีละจุดทีละจุดไปนี่คือน่าจะเป็นสิ่งที่เราพูดถึงที่คำพูดถึงเนี่ยคือสิ่งที่เราจะเจอเจอเป็นประจำแหละไม่ว่าจะท่วมเล็กท่วมใหญ่เนี่ยก็ไล่ตามลำดับนี้ไปฝนตกก่อนอ่าโอเคท่วมรอระบายก็ว่าเป็นจุดๆไปอ่าแล้วสามก็คือกรณีท่วมที่ขนาดกลางนะซึ่งอันนี้ก็เราก็มีระบบที่คิดว่าพอพอจะมีมีก็เรียกมีรองรับอยู่นะครับแล้วหน่วยงานเนี้ยก็ทำได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ถ้าท่วมใหญ่ตรงเนี้ยครับอ่าเราไม่เห็นเราเรา
ค่ะ อืม อืม
เว้นวรรคเรื่องนี้ไปนานถ้าเกิดเจอขึ้นมาตรงเนี้ยครับน่าน่าเป็นห่วงว่า
ใช่ ค่ะ
ระบบที่มีอยู่เนี่ยกับปริมาณคนเราไม่รู้นะว่าความเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยเมืองมันโตไปแค่ไหนแล้วรถมากขึ้นแค่ไหนแล้วพื้นที่รับน้ำหายไปแค่ไหนแล้วข้อมูลเหล่านี้ไม่มีอยู่ในระบบในการมาดูภาพรวมกันคือเขาอาจจะมีนะหน่วยงานที่มีแต่ว่ามันมีเป็นท่อนๆมีแบบแต่ละคนก็มีของตัวเองกันส่วนข้อมูลที่อัปเดตเป็นปัจจุบันน่ะระบบเมืองเราไม่มีข้อมูลเหล่านี้เลยอันนี้ครับมันก็เลยทำให้เวลาเราแก้ปัญหาทุกคนก็ก็น่าเห็นใจครับทุกคนก็เห็นหน้าบ้านตัวเองเห็นเฉพาะที่เราเห็นน่ะมันไม่มีเป็นข้อมูลสาธารณะไงซึ่งเรื่องนี้อันนี้มันควรจะต้องมีเมืองเมืองที่ดีเมืองที่เอ่อพูดง่ายๆว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำให้ประชาชนเนี่ยอุ่นใจเนี่ยข้อมูลเหล่านี้เราต้องสามารถเข้าถึงได้ แล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงด้วยเนาะ
อืม
เป็นเป็นภาพฝันเป็นภาพฝันการปกครองบ้านเราเนี่ย มันก็แบ่งเป็นเทศบาลแบ่งเป็นตำบลแบ่งเป็นอำเภอใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าฝนเขาไม่เลือกว่าจะลงเฉพาะตำบลนี้ <laughs> หรืออำเภอนี้นั่นไปตามภูมินิเวศก็คือเป็นลุ่มน้ำระบบลุ่มน้ำจะเป็นตัวกำหนดความสูงต่ำพื้นที่ตรงนี้ตัวระบบนิเวศตรงนี้แหละครับที่ที่เราไม่ค่อยได้เข้าใจมัน เนาะว่าเราอยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยภูมินิเวศของลุ่มน้ำเราเป็นยังไงที่ต่ำที่สูงเป็นยังไงทางน้ำมาจากไหนบ้างต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำของเราเป็นยังไงอันนี้แหละครับที่อันนี้หายไปจากการรับรู้ของของคนทั่วไป เนี่ยเหมือนสงขลามีอยู่ห้าอย่างน้อยมีห้าลุ่มน้ำและแต่ละลุ่มน้ำมีระบบน้ำของตัวเองมีผังน้ำในการเดินทางของมันเนี่ยเฉพาะของตัวเอง
อืม
นี่ครับและที่เห็นเนี่ยอันนี้คือเขียวเหลืองแดงก็คือพื้นที่เสี่ยงเนาะซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ติดลำน้ำหลักแหละนะครับเพราะ
อ่า
ยังไงก็จะเป็นจุดที่ที่โดนท่วมขังเนาะนะครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยอันนี้คือหนึ่งหนึ่งเรื่องเนาะที่ที่ข้อจำกัดก็คือเวลาปกครองการปกครองเราอ่ะก็แยกกันหาดใหญ่มีตั้งกี่อำเภออ่ะใช่ไหมลุ่มน้ำอุตภเปาอย่างเงี้ยเอ่อ
สิบหก
อืม
ลุ่มน้ำอุตภเปาอย่างเงี้ยมีตั้งอ่าถือว่าอันนี้คือเราพูดถึงเมืองหาดใหญ่แล้วใช้คำ
หลักร้อย
ครับ
อย่างนี้กันเนาะเขาเมืองหาดใหญ่ไม่ใช่เทศบาลนครหาดใหญ่ แต่ว่ากินพื้นที่โอ้มีทั้งท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องรายล้อมเลยทั้งสี่ด้านนะครับอ่าแต่แล้วกินอำเภอไปถึงเกี่ยวข้องกับนาหม่อมด้วยเกี่ยวข้องบางกล่ำด้วยเกี่ยวข้องกับสะเดาด้วยอย่างเงี้ยมันเชื่อมโยงกันเพราะภูมินิเวศที่เกี่ยวข้องตรงนี้ครับจำเป็นจะต้องมีรูปแบบมีกลไกที่ต้องมาทำงานด้วยกัน
อา
นี่ยังดีนะน้ำไม่มาจากทางมาเลด้วยเหมือนกับเชียงรายเชียงรายมีน้ำมาจากพม่าด้วยอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นบางบางพื้นที่ก็ต้องก็ต้องมองข้ามหมายความว่าข้ามประเทศด้วยข้ามพรมแดนด้วยอ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากซึ่งซึ่งเวลาแก้ครับเรายังติดโครงสร้างการทำงานแบบเดิมอยู่มันก็เลยเวลาแก้ก็แก้ไม่ตรงจุดนะครับตอนเกิดน้ำท่วมปีห้าสามเนาะ
ครับ
นะครับก็เริ่มมีมีกลไกที่จริงตอนตอนปีสี่สามละอ่าสภาประชาชนนะนะครับก็มีข้อเสนออยากให้มีทีมประเมินสถานการณ์เนาะอยู่ที่ให้จังหวัดอ่ะอย่างน้อยก็มีตัวช่วยมีทีมนี้เนาะอันนี้คือผมว่าถือว่าเป็นกลไกสำคัญมากนะที่จะเป็นตัวช่วยในการช่วยอ่านข้อมูลช่วยประเมินสถานการณ์ให้กับผู้มีอำนาจในการสั่งการ
อืมอืม
แต่ว่าปีห้าสามเนี่ยไม่ได้เรียกประชุมเข้าใจว่ามีปัญหาเรื่องระบบการสื่อสารกันเนาะก็เลยกลไกเนี่ยไม่ได้ทำงานแต่หลังจากนั้นก็มีการตั้งกันทุกปีแล้วก็ไม่เคยให้ขาดเลยนะเพราะว่ามีบทเรียนแล้วนะครับซึ่งซึ่งทีมประเมินตรงนี้ครับทางทีมมอก็เป็นหัวหน้าทีมนะปัจจุบันนะครับ
อืม ตั้งกันได้ ค่ะ ค่ะ
ก็ประกอบไปด้วยหน่วยงานพวกอุตุชลประทานทรัพยากรน้ำปภท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องนะครับคือพูดง่ายๆว่าคนที่จะมีข้อมูลในการที่จะประเมินสถานการณ์ได้เนี่ยก็ไปอยู่ด้วยกันเสียนะครับ
ครับ
อืม
ถึงเวลาก็เรียกประชุมด่วนได้ไม่ต้องรอคำสั่งไม่ต้องรอทางจังหวัดไม่ต้องรอหนังสือเชิญอยู่อะไรเงี้ยกลุ่มเหล่านี้มันต้องมีกลไกแบบนี้ครับที่จะช่วยจังหวัดในการประเมินเนาะเพราะว่าผู้ว่าบางทีท่านก็เพิ่งมาอ่ะนี่ปีเนี้ยจะเกษียณแล้วไม่รู้ใครมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยช่วงช่วงย้ายพอดีด้วยอย่างเงี้ยไม่มีผู้ว่ามาไม่อย่างเงี้ยแล้วจะทำยังไงเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องมีทีมกลไกที่จะรับรับหน้าที่ตรงนี้ในการช่วยเนาะซึ่งซึ่งผมว่ากลไกเนี่ยสำคัญเท่าที่ถามจังหวัดอื่นนะภาคอื่นที่เขาเจอปัญหาเขาไม่มีพวกนี้ครับอันนี้ต้องต้องช่วยกันกระตุ้นว่าว่าทำไงให้เกิดกลไกมาเสริมระบบหรือหรือกฎหมายที่มีอยู่แล้วเพราะคือถามว่ามีไหมมีกลไกพวกนี้ไหมมีครับเพียงแต่ว่ารอรอถึงเวลาก่อนแล้วถึงจะตั้งขึ้นมา
อาใช่ ค่ะ
นะพอตั้งขึ้นมาปั๊บก็ทำงานตามระบบราชการตามอำนาจตามกฎหมายก็มีโครงสร้างมีอะไรพวกนี้ก็มาตามกฎหมายเลยแต่ถึงเวลาพวกนั้นแหละครับมันไม่เคยได้มาดูว่าแล้วมันสอดคล้องกับพื้นที่ไหมแล้วพื้นที่นี้เขามีปัญหาอะไรยังไงเขามีใครบ้างหน่วยงานไหนบ้างอะไรพวกนี้ครับอันนี้เป็นเรื่องที่ที่หลุดไปจากโครงสร้างที่เป็นเสื้อโหลอะที่ทำให้มันเหมือนกันแต่ภัยพิบัติมาไม่เหมือนกันแล้วเดี๋ยวนี้การเกิดเหมือนที่บอกแค่วิเคราะห์ภูมิประเทศเนี่ยอ่ากรุงเทพเนี่ยโอ้โหผังน้ำของเขามันซับซ้อนมากอย่างเงี้ยผังน้ำของเชียงรายก็ต่างกับของเราอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพวกนี้ครับเป็นรายละเอียดที่ที่ยังตกหล่นอยู่ผมพยายามคุยเพื่อเห็นภาพนะว่าว่าปัจจุบันมันยังมีช่องว่างอะไรอยู่บ้างที่เราควรจะต้องช่วยกันเติมต่อเนาะอย่าให้มัน
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เกิดปัญหาในอนาคตได้เนาะซึ่งหลายคนเวลาเขาคิดอ่ะเขาจะคิดมาตรการสิ่งก่อสร้างเป็นหลักอันนี้เป็นความเชื่อของหน่วยงานด้วยของเอ่อทางเอ่อเขาเรียกว่าทางวิศวะด้วยอะไรเงี้ยครับในการแก้ปัญหาเขาก็อยากป้องกันเนาะนี้ถามว่าแล้วป้องกันยังไงอ่ะป้องกันก็ใช้สิ่งก่อสร้างทำพนังกั้นไม่ให้น้ำเข้าเมืองอ่ะสุดท้ายก็ไม่ให้น้ำออกไปด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
<laughs> อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมันเป็นความเชื่อของการแก้ปัญหาด้วยครับว่าเวลาแก้เรื่องนี้เราแก้ยังไงด้วยแล้วถามว่าป้องกันได้ไหมเหมือนสึนามิเนี่ยที่ญี่ปุ่นที่เขาทำพนังกั้นแบบล้อมรอบประเทศเลยอย่างเงี้ยอ่า
พนังกั้น ค่ะ
หรือประเทศอื่นที่เขาลงทุนเชิงวิศวะอะไรเงี้ยเขามีภาพจำแบบนั้นอยู่แต่ว่าผมว่าถ้าเป็นระดับแบบ depression ลงเนี่ยยังไงก็เอาไม่อยู่ครับมันมันเหมือนที่บอกว่าพื้นที่รับน้ำเราเรามีไม่พอฝนมันมาหาใหญ่แบบนั้นเนี่ยยังไงก็ท่วมเพราะฉะนั้นเงื่อนไขของการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือมันต้องเตรียมความพร้อมเพื่อลดความสูญเสียเราเราใช้คำว่าการปรับตัวมากกว่าครับคือสำหรับประชาชนเนาะเพราะว่าถ้ารอให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยเขาทำตามแนวคิดเขาอะถ้าไปดูงบก่อสร้างอะงบสิ่งก่อสร้างเรื่องน้ำท่วมนี่มาเยอะที่สุดนะเป็นแสนล้านนะครับงบที่ใช้นะแต่ว่าถามว่าแล้วถึงที่สุดแล้วมันถ้าถ้าฝนมาแบบเนี้ยแบบเชิงพายุมาแบบเนี้ยยังไงก็เอาไม่อยู่ครับความสูญเสียก็มากมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
ค่ะ